อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
นะอืมอ่าอ่าให้น้องค่อยๆกินดูก่อนนะ
ไม่เป็นไร
อุ๊ยอะไรวะ
อุ๊ยอุ๊ย
อืม
อุ๊ย
อร่อยจัง
อร่อยจังหวานมากนะ
เออเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเออเป็นไงบ้างเอาดู
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมอันนี้ยอดเพลิน
เออหยอดเพลินเลยเราป้อนไหม
อุ๊ยอะไรนะหวานหวาน
อุ๊ยอร่อย หวานหวาน
นะรู้เหรออ่าตอนสองเดือนที่เรามาหยอดเนี่ยหวานไหมฮะเปรี้ยวหวานไหม
จำไม่ได้ Nicha บอกชาเล็กเกินบอก
ฮะ ได้หวานไหม
มีชาเล็กเกิน
อืม
หวานไหมหวานไหมหวานไหม
อืม
อืมสู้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 
โอ้โห เลย
อืม สู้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 
ต้องยอดให้เข้มค่ะ
ไม่ลองด้วย
เข้มเดียว
เข็มเดียวกินเข็มเดียวให้น้องกินวัคซีนเข็มเดียว
แต่เด็กๆ
อืม
ดูดแล้ว
เธอ
หิว
เนี่ยสิถูกเลยอย่างเงี้ยดีก็หิวเลยก็ให้หิวหิวหน่อยเดี๋ยวตอนที่จะมาครั้งหน้าก็ต้องให้หิวหิวแบบนี้
เราเรากินยาเหรอคะ
อืมวัคซีนเนี่ยเอาไปช่วยปกป้องน้อง
มิเชลก็ไม่สบายกินยา ตาเจ็บ
เนาะน้องยังได้ป้องกันท้องเสียนะอ่ะโอ้
วิชาตาเจ็บ
เห็นแล้วดูดแล้ว อืม อร่อย อืมอืมอร่อยจริง ๆ เลยลูก
พี่อยู่ด้วยก็เลยอร่อยนะสิ
ทางพูดจริงๆอะดีนะอย่างเงี้ยน้องอะจะพัฒนาการดีได้รับความรัก
อืม
หมดยังคะ
นี่เลยใกล้หมดยังโอ้ยกิน
คุย
น้องเก่งน้องกินเก่งน้องกินนม
เก่งนะแป๊บเดียวนะ นี่แต่ว่าน้องหิวนะคะ
น้องกินนมเก่ง
ไม่ลองด้วย
น้องกินนมเก่งค่ะ อืม
น้องกินนมเก่งค่ะ
เดี๋ยวถ้าสี่เดือนจะไม่อย่างนี้นะสี่เดือนเดี๋ยวจะมีอ้วนถุยปอก
กิน
อื
ปองนะเออสี่เดือนจะมีลูกเล่น
ม
ปากไส้
ตอนนี้ยังไม่มีลูกเล่นนะอ่า
อืม
น้องกินอ่ะ
ไหนไหนไหนลองดู
ไปแล้วกินนมได้เลยไหมเนี่ย
ยังยังอีกสักยี่สิบนาทีเนาะเอาไว้
อืม
ค่ะ
ก่อนนะโอ้
อื้อหือ
น้ำลายไหลอืมอืม
นมมันแพง ยามันแพงนะลูกอย่าบ้วนนะครับ
เออ แต่ได้ไปเยอะแล้วนะลูกนะ
ไม่หกเลย
เออ
อืม อร่อยจริงๆอีกนิดอีกนิด
อีกนิดนึงนะลูกนะ
อย่าบ้วนนะคะ
ยามันแพงนะครับ
แม้กำลังกินอยู่เนี่ยเห็นไหม
มันบ้วนนะครับ อย่าบ้วนนะครับ
กำลังกินอยู่นะ
มันแพงนะครับ
อืม
เอ้ยโอ้โหตัวเล็กตัวน้อยรู้หมดนะเนี่ยฮะ
โอ้ยอีกนิดนึงเออ
เออเอออีกนิดหนึ่งนะ
อืม
บางหม้อนี่เนอะ
มันแพงนะครับ มัน
อืม
อืมอ่าเอาเอา
แพงนะครับ
อืม
โอ้หมดยังเลยสิ
อย่าบ้วนนะครับ
หมดยังหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วทำไงดี
อืมอร่อย
ปอบน้องเลยเดี๋ยวน้องหิวอ่ะ
อืม พอแล้วครับ หมดแล้วครับ
ให้กินนมได้
ว่านไหมว่าน
เด็กยี่สิบนาที
ว่านไหมลูก
อ่า
ว่านไหม
ลอง
อืม พี่เป็นนางไก่ให้เลยกินทั้งหมดเลย